วิเคราะห์ทีเด็ดฟุตบอลก่อนแข่งโปรแกรมฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีก 2022-2023 รอบ 8 ทีมสุดท้ายนัดที่ 2 เซบีย่าเปิดลังลามอนซานเชสปิควรต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในค่ำคืนวันพฤหัสบดีที่ 20 เมษายน 2566 เวลาตี 2ตรงนะครับ
และสำหรับคลิปนี้สนับสนุนโดย @888 hot 83 ตัวชัวร์กว่า ที่นี่ที่เดียวปลอดภัยมั่นใจได้เงินชัวร์ 100%อย่าลืมนะครับ ตามไลน์แอดที่ท่านเห็น @888 hot เลยครับ
เซบีย่าทีมเจ้าบ้านเพิ่งโชว์ฟอร์มหรูในเกมนัดล่าสุดโดยบุกไปเอาชนะบาเลนเซีย 2-0 ในศึกลาลิกาสเปนเมื่อคืนวันที่ 16 เมษายน 2566 โดยได้ประตูจากโอลิกบาเดและซูโซที่ทำไปคนละประตูในเกมดังกล่าวทำให้ทีมอยู่ในอันดับที่ 13 ของตารางคะแนนลาลิกาสเปนในเวลานี้นะครับสำหรับสภาพความพร้อมของทีมในเกมนี้นะครับนักเตะของเซบีย่าเรียกได้ว่าพร้อมกันอย่างมากไม่มีนักเตะได้รับบาดเจ็บก็คาดว่าหลุยเมนดีดีบากุนซือของเซบีย่าจะปรับทัพแค่เพียงเล็กน้อยโดยจะใช้กองหลัง 4 คนคือกอนซาโล มอนเทียน ตองกี นียองซู มาเกา มากอส อากุนยาส่วน 2 มิดฟิลด์ใช้บริการเฟร์นันโด กับเนมันยา กูเดล ในเกมรับจะใช้งานอีวาน ลาคิติต ลูคัส โอคัมโปส และโอลิเวอร์ ตอเลส คอยสร้างสรรค์เกมลุกให้กับเอริก ลามิล่าลงล่าตะข่ายในเกมนี้ ส่วนทางด้านทีมเยือนปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดฟอร์มนัดล่าสุดเพิ่งออกไปเยือนเอาชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ 0-2 โดยได้ประตูจากแอนโทนีและติโกดาโลทำให้ทีมรั้งอันดับที่ 3 ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกในเวลานี้นะครับสำหรับเกมที่จะบุกไปเยือนเซบีย่านั้นเอริกเทนฮากผู้จัดการทีมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องปวดหัวกับปัญหานักเตะบาดเจ็บหลายราย โดยในรายของดอนนี่ฟันเดอร์เบกและลิซันโดมาติเนสได้รับบาดเจ็บหมดสิทธิ์ลงสนามช่วยทีมตลอดช่วงที่เหลือของฤดูกาลแล้วนะครับส่วนราฟาเอลวาราน ทอมฮีตัน ฟิลโจนและอเลฮันโดกานาโชยังมีอาการบาดเจ็บไม่สามารถลงสนามได้ในเกมนี้และในรายของลูกชอ สกอตแม็กโทมิเน มาเซลซาบิเซอร์ ไทเลลมาเลเซีย และมาคัตแลฟอร์ดต้องรอเช็คสภาพความฟิตอีกครั้งส่วนแข้งสำคัญอย่างบูโน่เฟร์นันเดสติดโทษแบนไม่สามารถลงสนามได้ในเกมนี้นะครับสำหรับบทวิเคราะห์คู่นี้ทั้ง2ทีมทำผลงานได้ดีในเกมลีกนัดล่าสุดโดยทั้งฝั่งเซบีย่าเพิ่งเอาชนะบาเลนเซีย 2-0 ในศึกลาลิกาสเปนเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยเป็นการเก็บชัยชนะที่ 2 จาก 6 นัดในทุกรายการส่วนฝั่งทางด้านทีมเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็อยู่ในฟอร์มที่ดีไม่แพ้ทีมไหนเลยนะครับ4นัดติดต่อกันโดยชนะรวด 3 มีเพียงแค่เสมอนัดเดียวคือเกมที่เสมอกับเซบีย่าเมื่อช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยเกมในยูโรปาลีกฤดูกาลนี้นะครับสถิติเกมเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ยังคงยอดเยี่ยมเก็บชัยชนะไปทั้งหมด 4 นัดและเสมอแค่เพียง 1 นัดในรายการนี้นะครับจากสถิติการพบกันของทั้ง 2 ทีมในเวทียุโรปเป็นทางด้านเซบีย่าที่เหนือกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและผลการแข่งขันในนัดแรกที่เซบีย่าบุกไปเสมอที่โอลด์แทฟฟอร์ด 2-2 ก็น่าจะทำให้ทีมดังจากสเปนได้ใจและมีลุ้นที่จะคว้าชัยในเกมที่ 2 ต่อหน้าแฟนบอลของพวกเขาเองก็ได้นะครับและผล score ที่แอดจะฟันธงในค่ำคืนนี้คือเซบีย่าเปิดบ้านเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วย score 3-2 ฟันธงครับผมและเพื่อนๆเลยครับมีความคิดเห็นกับ 2 ทีมนี้ยังไงคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกับแอดด้วยนะครับ